โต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 
โตแล้วว่ะ
โอ้ยปอนไอ้ปอนจำไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอหกทับห้า หกทับสี่มั่วแล้วมึงอ่ะ อันนี้บอกเลยน้องนี่คือ
เนี่ยขายอีกแล้ว
ในวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสาม station
มันดูมั่นใจยังวะ
ว่าใครห่วยสุด
หน้าพี่ปอน
Strike
อะไรวะ สองลูกไม่โดนเลยอ่ะ จะได้ศูนย์ปะเนี่ย
ฟาว
เมื่อกี้ไบร์ททำไม่ได้สองลูกนะจ๊ะ
ได้ได้ได้สวยว้าวสามแล้วกูแพ้แหละ ไม่ต้องตีแล้ว
โฮมรันไหม
ถ้าโฮมรันแล้วกูชนะเลยเปล่า ถ้าโฮมรันแล้วกูชนะเลยเปล่าชนะเลยเปล่า
ชนะเลย เราเราจะชนะแบบไหนอะ โฮมรันหน่อยโฮมรันหน่อย
เอาเรื่อง
ที่หนึ่งเฉยแล้วผมผมตอนแรกเขาถามว่าคิดว่าใครได้น้อยสุดผมว่าพี่ปอน กูเอง
ว่าใครห่วยสุด
หน้าพี่ปอนหน้าพี่ปอน เขารวมคะแนนสี่เกม
แต่เล่นเป็นซอฟต์
ไม่นับเป็นเกมผมต่อให้ไงเดี๋ยวฐานเต้นผมเก่ง ตั้งมาตรฐานไว้ตั้งหกช่องแล้วกันหกช่องหกช่อง
เบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปด
เอาไว้เอาไว้
เอ้ย
อะไรวะ
ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบเจ็ดแล้ว
เก่งเว้ยเก่ง
ยี่สิบเจ็ดแล้ว เฮ้ย
เอาไปเลย
สองลูกท้าย แม่น
เยอะนะเยอะอยู่นะ
เฮ้ย
การในการแข่งขันประชันลวดลายในการออกสเต็ปหรือเรียกง่ายๆว่าแข่งเต้นนั่นแหละโอ้ย
โหยากว่ะ โหพี่ยาก ท่าอะไรวะ โหพี่มาดูท่ามันดิ
เขายังผิวอ่ะ
โอ้โหโทษพี่
เฮ้ยทอยชนะเหนื่อย
เอาละครับตอนนี้เราย้ายมาอีกที่แล้วเมื่อกี้อยู่ดองกี้ตอนนี้เราอยู่ที่เอ็มโคเทียครับอยู่ข้างหน้า Bounce นะฮะ คนที่สาม ไบร์ท
อ้าวครับพร้อมแล้วครับตุ้ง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  เฮ้ย เกือบแล้วไม่หักเลยหักแค่หลุดแค่ข้างบน
เอาละท่านผู้แชมป์ท่านผู้แชมป์ครับผม
ผู้ชม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
เดี๋ยวเรามาเริ่มการ
โอ้ยตะคิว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 
ไอ้หาไอ้หา ตะคิวตะคิวตะคิว
เหมือนมันไม่ได้ช่วยมันอะ
ตะคิวตะคิว ตะคิว
จะช่วยจะฆ่ากูเนี่ย
ตะคิวตะคิว ล็อกหน่อยล็อกหน่อยแน่นกว่านี้อีกนิดนึง หายยังดีขึ้นยัง
อ้าวพร้อมนะครับ
เหมือนนิ้วบอล
ตาลงใบนะฮะพร้อมแล้วไปดูกัน
เฮ้ยไหนได้นะ
โอ้ยตะคิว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 
ครั้งนี้ถือว่านาละเว้นการทำโทษไปให้เจ้าไบรท์ก็แล้วกันหนึ่ง station นะเพราะว่าดันเป็นตะหลิวแฮ่ตะคริวไงเงียบกันทั้งประเทศเอออุ้ยน่าละสงสารมันจริงๆอุ้ย
เป็นส่วนของ
การปีนผาใช่
การปีนเขานะครับผมปีนผาจำลองนะจ๊ะเมื่อกี้ลงทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม
อ่า อ่าครับผม
โอเคครับตอนนี้อุปกรณ์ใส่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว
พร้อมเรียบร้อย
เราเข้าไปทดลองปีนผาข้างในกัน
อ่า
ไปเลยจ้า
โอเค เอาละครับผมถึงช่วงเวลาเล่นเกมนะจ๊ะก็คือเส้นนี้เราจะปีนรูทนี้นะจ๊ะก็คือเป็นรูทที่ง่ายที่สุดของที่นี่สีเขียว
สีเขียว
เหมือนเริ่มต้นอ่ะเหมือนฝึกหัดอ่ะ
ง่ายบรรลัยโลก เป็นฝึกเริ่มต้น
อ่า
ซึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้เน้นยากเราเน้นเร็ว
เล่นเร็ว
ทำเวลาได้เร็วที่สุดเป็นผู้ชนะไป ไบร์ทใช้ขาถีบนะ
จ้ะ รอตะคิวกิน
ไป เอาละครับเรียบร้อย
ถึงเวลาสรุปคะแนน
ประกาศ
การปีนเขาของเราในวันนี้
เอาเวลาที่เร็วที่สุดกับเวลาที่ช้าที่สุดก่อน สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์
ขอบคุณครับ
ยังยัง
ยังไม่ได้บอก
กับ สามสิบเอ็ดจุดห้าสาม สุดท้ายนะฮะ สามสิบเอ็ดจุดห้าสาม น้องไบร์ทครับ แต่ถือว่าเป็นเวลาที่เร็วเร็วมากแล้วสำหรับมือใหม่
ใช่
บทลงโทษของผู้แพ้ในเกมนี้ก็คือจะต้อง plank หรือ planking เป็นเวลาหนึ่งนาทีแต่จะมีน้ำแข็งรองอยู่ด้านล่างนะโอ้ยถ้าหมดแรงเนี่ยรับรองจะต้องเจอกับความเย็นอย่างแน่นอนฮึฮึฮึ
หุ่นมึงดีไงกูเป็นมึงกูก็ถอดได้ทุกเทปอ่ะ หุ่นมึงดีไงหุ่นกูอย่างงี้กูก็ถอด
เดี๋ยวจะมีแบบยกขาแล้ว
สามสองหนึ่งอ่า ยินดีกับน้องไบรท์ด้วยนะครับผม
อ่าเรียบร้อยฮะวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ
อืม
ใช่
กิจกรรมพวกเราก็สู้กันมาตั้งแต่เช้านะฮะ
อ่า
หนักหน่วง
ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ขอบคุณดองดองดองกี้ด้วยนะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยขอบคุณพี่ปอนมากๆนะครับที่ที่วันนี้
ครับผม
มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้พวกเรา
เดี๋ยวก่อนแล้วสุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณรายการโตแล้วครับผมที่เชิญผมกลับมาอีกรอบนึงบอกเลยว่าสนุกมากครับ
Happy
แล้วเจอกันอีกทริปหน้าครับผม
เอ้ ยอยากรู้ว่ามีรายการอะไรก็อย่าเพิ่งปิดช่องต่อละกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ถูกต้องครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับเจอกันทริปหน้านะจ๊ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ส้ม
เฮ้ย
มันเป็นอ้าวก็จะแบ่งให้ทั้งอันนี้แหละ
น่ารักมากครับ อร่อยนะพี่ อืมอร่อย
อร่อยดีนะเว้ยเสร็จนี่เราไปไหนกันต่อเฟย
ไม่บอกบอกรู้เลยเดี๋ยวพาไปเองไม่ต้องห่วง
อ้าว
เดี๋ยวเรื่องพี่ผมขอเคลียร์ส้มลูกนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
นี่มึงปอกส้มหรือปอกกล้วยเนี่ย
หรือก็ปีศาจ
ยังไง
อย่างนี้อ่ะขอโชว์หน่อยนะ ก็เวลาที่พี่พนักงานเขาเอาจานไปล้างเนี่ยมันจะช่วยลดการใช้น้ำได้มากขึ้นหรือพูดง่ายๆก็คือมันจะประหยัดน้ำมากขึ้น
พูดง่ายว่าเช็ดแล้วมันมันน้อยลงฮะ
สามเปอร์เซ็นต์
ดีขึ้นนิด
มันลดลงเรื่อยๆนะ <laughs> ทำไมกราฟมันไม่เพิ่มขึ้นเลยวะ
อ๋อ
มันไม่เพิ่มขึ้นเลย
คือไม่ดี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 พี่อาจจะคำนวณผิดไงเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปท้ายรายการให้ไม่เป็นไร
ถ้าแค่นี้มึงกินไม่ได้ไม่ต้องกินแล้วไปไปผมกินเสร็จแล้วเนี่ยต้อง
ไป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 
พอมึงกินเสร็จมึงก็จะไปไม่ได้ถามเลยเขากินกันเสร็จหรือยัง
ไม่เดี๋ยวให้คนเหนือกิน
เออ
เอาแล้ว
เออไปไป ต้มแล้วก็ไป
<laughs> ไปก็ได้
เลยเลยมึง